สวัสดีครับพบกับพวกเราเจริญบอล วันนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาดูว่าไมค์จะมีอะไรให้ผมเล่น
เดี๋ยวนี้มันเป็นเดือนมกราเนาะตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยผมก็ดูว่าเฮ้ยเดือนมกราเนี่ยมันมีวันเด็ก ใช่ไหมเสาร์ที่2ของเดือนมกรามันคือวันเด็กเดี๋ยววันนี้มาถามทุกคนหน่อยว่าสมัยเราเป็นเด็กๆอ่ะ แม่พาไปเที่ยวไหนบ้างในวันเด็ก อ่ะพี่เอ็ม วันเด็กไปไหนบ้าง
พาไปดูปลาโลมาที่จันทบุรี
ไปตะไกล อ่ะพี่ตั้มอ่ะสมัยเด็ก
เด็กๆพี่ อยู่กรุงเทพแม่พาไปเที่ยวเดอะมอลล์ท่าพระ
อันนี้คุยเรื่องอะไรหรือว่าบอก
ขิง
คือเกิดกรุงเทพไหมหน้าตาพี่จะดูเป็นสังคมไฮโซอยู่กรุงเทพหน่อย แต่พอไปอยู่นครสวรรค์นานหน้าก็เลยเปลี่ยนไปทางแบบ คนบ้านนอก
ไอ้โบ้อะ
ดูลำบิน
ฮะ
อ๋อมันตอนเด็กเรียก
ไปแล้ว
ลำบินคืออะไรวะ
เครื่องบินไง
ครับ โอเค อ้าวไอ้เควินปกติเด็กๆไปเที่ยวไหน
สนามบินครับ
สนามบินไหน
สนามบิน นาคายครับ
เดี๋ยว
ไม่เคย
มีเกษตรมีเกษตร
มีเกษตรไงงานวันเด็กเขาจัดนะเขามีแข่งบอลทุกปีนะพี่เมื่อก่อนอ่ะ
บิ๊กซีนครสวรรค์
อ้าวบิ๊กซีมีจัดวันเด็กด้วยเหรอ
ก็คงมีจัดกิจกรรมอะไรอย่างนี้เปล่าตามหมู่บ้านก็มีนะสมัยก่อนนะ
จูเนียร์
ผมขับเครื่องบิน
ผมขับเครื่องบินเลยอ่ะไอตอนที่ขับขึ้นไปที่ว่าโชว์ใช่ไหม
ใช่
จังหวัดที่โชว์ใช่ไหม
อ้าวไอ้จูเนียร์เหรอขับอ่ะ
ผมขับตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ที่ผม
ยอดขวบยอดเหรียญเท่าไหร่15
บ้า15 บาทมี10 20 15ไม่ให้หยอดหรอก
ไม่ใช่บนฟ้าเหรอ
ไม่มีใครรำคาญไม่มีใครขัดด้วยไอ้ไหนอ่ะปกติ ตอนเด็กๆแม่พาไปเที่ยวไหนบ้าง
เทศบาล
เทศบาล เขามีมาแจกขนมไหมตอนเด็กๆอ่ะ
มีครับ
เด็กๆทำท่าเต้นไงต้องมีเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ย
2 3สัตว์
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่
นี่คนมีพรสวรรค์
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
อยากกระโชว์ไง
หนึ่งนับชื่อศาสนา สองนับซาขมัน สามมาจากครัวจ้ามาสี่ก็นั่น
ไม่ใช่แล้ว
ไอ้พอตอนไหนวะเนี่ยร้องเพลงเงี้ย
แล้วแต้มล่ะ วันนี้กินอะไรมา
กินข้าวผัดปลาทูครับ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันเด็กเลย
ไม่ใช่ถามว่าวันเด็กอ่ะตอนเด็กๆมันชอบไปเที่ยวไหน
ไปดูรถถัง
ที่ไหนวะ
รถถังจิตเมืองนนท์
ไวมาก
สมัยเด็กๆอ่ะเคยเล่นพวกการละเล่นไทยไหมการเล่นไทยมีอะไรบ้างอ่ะ
เคย อีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่หลังอ่ะไปนู่นนะไปเนี่ยเจอเตียของเธอ
ให้จบเลย
พรสวรรค์ไหม มันมีอะไรนะการละเล่นเด็กๆอ่ะ
มัก
ไอ้ตีเคยเล่นไหม
ตีเคย
ตีแล้วก็ไปจับอ่ะ
ตี
ตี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 
แบกหัวแบก
แล้วมันมี อะไรอีกตอนเด็ก ลองบอกมาได้มีอะไร
ลีลีข้าว
สารสังพยาข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกคนข้าวใส่จานไอ้จริงหน่อยจริง
ลองงี้เหรอวะ
จริง
พี่ไม่เคยได้ยิน
ลองงี้เหรอวะ เฮ้ยมันมีนี่อีกนะ ซ่อนแอบ
ตอนเด็กๆเรียกว่าแอปไทยหรือซ่อนแอบ
บ้านผมเรียกซ่อนแอบ
ตอนผมเรียกต้องยุงเทพเขาเรียกซ่อนแอบ
เป็นซ่อนแอบ
กลับมานครสวรรค์เรียก อภัยผมก็งงเรียกอภัย อภัยคืออะไร
แล้วเวลาเจอกันซ่อนแอบเวลาเจอกันมันพูดว่าอะไร
เรื่องปัญหา
จ๊ะ
เจ๊
จ๊ะเอ็มเอ็มใช่ไหมจ๊ะเอ็ม
นั่นผมเรียกโป้ง
โป้งมีโป้ง
โป้ง
โป้งคือย้อน
ไม่
ย้อน
แต่ถ้าคนวิ่งมาแต่เราเรียกป๊อก เนี่ย
ไม่แต่
งงกันหมดเลย
โป้งนี่เหมือน
เฮ้ยไอ้นี่ว่ะของพี่โป้งแปะว่ะสมมติแบบ
ใช่เหรอ
โป้งไอ้คนเป็นใช่ป่ะเป็นพี่เป็นนะพี่ไปเจอไม้
แปะก่อนโป้งเป็น
โป้งไม้โป้งแต่ถ้าโป้งโบ๊ะแต่ถ้าแบบ เองจะมาจับพี่จะมาจับพี่ แปะเอ็มอะไรเงี้ยแปะตั้มอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
แต่ผมป๊อกว่ะป๊อกพี่ตั้ม
ป๊อกเด้งป๊อกเก้า
ไม่ใช่นักการพนัน
ใช่กำลังไปเล่น
แต่วันนี้เดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาทุกคนมาเล่นเกมเขาเรียกว่าอะไรนะการละเล่นพื้นบ้านเนาะสมัยก่อนย้อนวัยกลับไปเป็นวัยเด็กหน่อย เกมของเราวันนี้มีชื่อว่าโมลาเรียกชื่อถ้าถามว่ามีใครรู้จักเกมโมลาเรียกชื่อไหม
สมัยเล่นแต่ก่อนเล่นลูกปิงปองว่ะ ลูกปิงปองลูกเทนนิสเลย
ใช่ถ้าตามโรงเรียนเขาจะเล่นลูกปิงปองพอเวลานั้นเราก็จะโยนกติกามันของมันนะมันก็จะโยนลูกปิงปองขึ้นเหนือหัวใช่ไหมแล้วก็ปล่อยให้ลูกปิงปองตกเราก็เรียกชื่อ
ลูกเปตอง
แต่ผมที่จันทบุรีผมเล่น
เหนือเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นอะไรนะ
มึงนี่แม่งเชียงรายเลยดีกว่า
อะไรอ่ะ
โยนไป ไอ้เดี๋ยวเกมมันนี้เลย
ไหล
ไอ้เหี้ยกูก็รอสวนทุเรียนเล่นอยู่นะไอ้เหี้ยนี่แยกเปตองแม่งทั้งนั้น
กติกาของมันก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนเราใช้ลูกปิงปองโยนขึ้นเหนือหัวแล้วเราก็จะเรียกชื่อให้คนนั้นเอาวิ่งออกมามารับลูกปิงปองก่อนที่ลูกปิงปองจะตก2ทีใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ารับไม่ทันภายใน2ทีปุ๊บทุกคนก็จะมีสิทธิ์วิ่งหนีแต่คนที่รับปิงปองรับลูกได้ปุ๊บก็ต้องบอกว่าหยุด พอหยุดปุ๊บ คนที่รับไม่ทัน2ทีอ่ะก็จะได้เอาลูกปิงปองเนี่ยปาใส่เพื่อนโดยที่เพื่อนไม่สามารถขยับได้นะอาจจะได้แบบเอ็นหลบนิดๆหน่อยถ้าเกิดปาโดนก็คือไม่โดนอะไรแต่ถ้าปาแล้วไม่โดนก็ต้องมาโดนคนที่ปาเนี่ยทำโทษกลับโดยการเอาลูกปิงปองมาปาใส่น่อง แต่ว่าวันเนี้ยผมจะใช้ลูกนี้เพราะถ้าลูกปิงปองเนี่ยมันปากันไม่โดนหรอก
ก็ลูกปิงปองเหมือน
ได้ผู้สนับสนุนไหมเนี่ย
ไม่ได้
เป็นลูกบอลของอะไรนะ
โอ้โหของอะไรไม่รู้สั่ง Shopee มา70 กว่าบาทเนี่ย
ยี่ห้อเป็นยี่ห้อใหม่
โมลอน
โมลอนคล้ายๆโคลอนอ่ะที่มันเป็นของกินอ่ะ
คล้ายๆมอนเทนผสมกับโคลอน
ใช่
โมลอน
คือจริงๆแล้วเรามีบอลของตัวเองไหม
มี
แต่ทำไมเราไม่เอามา
หมด
คือขายหมด
ดี
เหี้ยแจกหมด
ของดี
ปีด้วย
เติมลมปุ๊บแยะเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวตอนนี้ให้พวกเราไปเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวการที่จะไปเปลี่ยนชุดของเราเดี๋ยวนี้เราจะ warp ไป
เฮ้ย
ให้เดี๋ยวนับ1 2 3กระโดดพร้อมกันเลยนะอ้าว1 2 3
เข่าไม่ดีพี่
ไม่ต้องหันหลังเนี่ยหน้าสู้เลย
หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปแนะนำตัวทีละคนเนาะ ไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสราวุฒิสุทธิทางกูลชื่อเล่นชื่อน้องตั้มครับอยู่ห้องครูพุทธดีครับอยู่บ.4/1โรงเรียนเทศบาล1บ้านชุมแสงครับคติประจำใจครับขี่ช้างจับตะกั่วแตนแต่ถ้าเธอมีแฟนขอให้เธอควงแขนขอให้เรารักกันมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ตั้มเก็บลูกเก็บลูกเก็บลูก
ลูกบอลเหรอ
ลูกจริง
สวัสดีครับครับผมเด็กชายอนุชานามอายาครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับอยู่อนุบาล1/4ห้องคูเปิลครับคติประจำใจครับ แคปชั่นอาจจะไม่รู้แต่แคปหมูกรอบครับ
ครับ เด็กชายผมบุตรบันโรงเรียนรังสรรค์วิทยา คติประจำใจ หนูจำไม่ได้ครับครู จำไม่ได้ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายพิษคงยืนนะครับชื่อเล่นชื่อเฟรมครับมาจากโรงเรียนบ้านสะบัวครับ คติประจำใจของผมก็คือ ถึงนานๆผมนอนทีแต่พอนอนทีผมนอนนานครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายอานนท์ทวานนท์ครับมาจากโรงเรียนรังสรรค์วิทยาครับ คติประจำใจ ผมจะเศร้า อะไรวะ ขออีกทีได้ไหม
ได้
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐพลแสงมีชื่อเล่นชื่อน้องไนท์ครับมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบศิลปประวัตินครสวรรค์ครับ ถึงพี่ไม่เผ็ดแต่เด็กกินได้นะครับ
2 1
สวัสดีครับ ผมเด็กชายอานนท์ทวานนท์ มาจากโรงเรียนรังสรรค์วิทยาครับชื่อน้องแต้มนะครับคติประจำใจเศร้าเป็นช่วงๆแต่ง่วงเป็นประจำครับ
โบ๊ะแม่งูเอ๋ยโบ๊ะ
แม่งูเอ๋ยโย่
พี่เฟรมเปล่า
บ่อนะโย่
ไม่ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเควินสเปอร์ล็อกครับชื่อเล่นชื่อน้องวินครับโรงเรียน วัดจอมคีนาวุฒิครับ ถึงจะไม่รับรักแต่อยากให้รับงานนะครับ ครับ
เอาไว้ครับ ผมรายการวงเป้เป็นว่าครับ เป้โบ โรงเรียน วัดจอมคีรีครับพี่ อันนี้ประจำใจ
โอเคจบ ไปต้องหนีเข้าไปมา โอ้ยเฮีย
ไม่ โอ้ หยุด
เลือกใครบอกก่อน
เป่าใหญ่ เป้าใหญ่ โยกเลย เป้าใหญ่
เนี่ยก็ถูกไหม
เก่งไว้
เก่ง1,500บอกได้5 ล้าน
105 90ครับผมมี25หน้าแก้ผ้า
3 2 1
บูม
หยุด
โอ้
อยู่เฉยนะ
แบบวะ
อยู่เฉยนะ
ใคร
เนี่ยคุณเนี่ยอยู่เฉยนะ
จะมาตรงนี้ขบ
ไป 3
อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
2 2
เนี่ยเด็กชายจูเนียร์เก่งหลังเนี่ย เด็กชายจูเนียร์เก่งหลัง เด็กชายจูเนียร์เก่งหลังนะแต่เด็กชายตั้มฟาดหัว
โอ้โหง่อยแดกง่อยแดก หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล เอาโดนนะ ขาเขาไม่ได้ขยับอ่ะ
ขาไม่อยากไง
แล้วปลาอย่างย้อยเลย
เฮ้ย
เสิร์ฟเลยปะเนี่ย เสี่ยวไปหมดแล้ว
3 2 1
Headshot.
หยุด เล่นตัวใหญ่เลยพี่เอ็ม โดนเอ้ย
มีโอ้ยก็ไม่มีใครรู้เลยเมื่อกี้
กูดังแป๊ดเลย
ก็จะคว้างหัวดิ หัวดิ
เขาก็พูดอยู่ไม่ต้องคว้างหัวไอ้เหี้ยไม่ได้ฟังเลย
หยุด
ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้ว
เอาพี่เฟรม
โอ้ย
เล่นของยากด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไปเฟรมมันจะข้ามมานี่เปล่า
ยังไงก็ได้อย่าไป
กลัวฉลับไปกระจกไง
มันต้องคว้างหัวดิคว้างตัวดิ
ว่างเลยไม่ต้องไปห้ามคว้างหัวแล้วนะ
อะไรนะ
ไม่ทันแล้วเด็กชายตั้ม
อ้าว3 2 1
อุ้ยโอ้โหเบาเปล่าอาจารย์โอ เบาเปล่า
เออ
แรงวะแรงไม่มี
เอามา
ไม่ได้อ่อยให้นะ
แซ่บ
หยุด
เดิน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 
ไอ้ตัดก่อนแล้วพี่เฮ้ยแต้มแต้ม
เรียกรวมได้ไหมเรียกชื่อรวมเลยได้ไหม
เลือกใครเลือกใคร
เนี่ยเป้าใหญ่ๆเนี่ยมึงจะมองอะไรตรงนี้หรอ มึงเอาใครเควินครับ ไอ้ภูมิด้วย
เฮ้ยเฮียอย่าปาโดนฟันนะบอลแตกนะบอลจะรั่วอยู่แล้วด้วย3 2 1มันรักกันจริงเลยคู่เนี่ย
จุกนะพี่
โดนตัวมา ตรงนี้ผมไปสักไกล
ออกยากนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ข้ามหมูว่าเอาไหมโอ้ยเฮียโกงชิบหายเลย
ถ้าเป็นผมผมก็ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงทีเดียวเองเด็ก
โอ้โห
ยืนคุยเฉยอ่ะมึงมากันทำไม
แต้ม เบาเบา
โอเคพี่
โดนป่ะ
อย่าเพิ่งรีบพูดไง
ฟอร์จูเนอร์สีขาว กูเหรอ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยรถเบนซ์สีดำ
อันนี้ไม่ปลาแล้ว
จำไม่ได้หรอก
รถเบนซ์สีดำ
เอาโทรศัพท์มาก่อนไหม จำได้ปะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีแล้วมึงมา
แล้วมีมาแล้วทำไม
ไม่รู้ กระเทยไปในป่าหน้าบ้านชอน
ผมเข้าไปในผับเปิดเฮนนี่น้องผมบอลดูเหมือนบิทนี่ส่วนตัวผมค่อนข้าง taste ดีเปิดเพลงเฮาฟังแบบทุกที่
เอ้าเหมือนกันเหรอ
ไม่ต้องวิ่งแล้วมันไม่ปลาเลย
ไอ้ไหนมันไอ้ไหนมันหลบหลัง
โดนลากไป ผมใช่ไหม
จับมือกันเลย
ไอสัตว์ไอ้ไนท์แล้วมั้งกับบอลอยู่ที่มึงเนี่ย
อย่ามึนไล่จัดเร็ว
ผู้หญิงสองคนคุยกันหน้าบ้าน
ใช่กูไม่ใช่กูนะเว้ย ตกใจไง ส่งผ้าตอนที่สอง
กลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้กลับมา
ถึงแล้ว
ถึงไปส่งผ้าไปส่งของนะตอนตี 2
มันเกี่ยวกับแก้ตัวมันคำแก้ตัวเดี๋ยวค่อย แก้ตัวเองให้
สนามกีฬากลาง
ลังเลลังเลลังเลทำไมอ่ะ
อีกคนบนเตียงอีกคนข้างเตียง
เคยเหรอ
ครับ
อ้าวแล้วเด็กชายตั้มเคยเหรอ
นานแล้วอ่ะ
นานแล้วเหมือนกันตั้งแต่เด็กเลย พาผู้หญิงมามั่วห้องน้ำทีมเยือน นักร้องบ้านชอน
เฮ้ยเดี๋ยวนักร้องผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
แค่นี้พอ
อะไรนะ
ถ้าตอบงี้ไม่น่าจะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
เจอที่สามโคก
ครูครับผมเทพเสื้อหลุดแล้วครับ
ก็ยืนอย่างเงี้ยยืนข้างกูร้อง
ครูครับผมเทพเสื้อหลุดแล้วครับ
ทำเขาเกือบตาย
ว้ายอันนี้ไม่ใช่สคริปต์ด้วย
เชี่ยเลยผมตกใจไม่มีคนวิ่งมาไง ขอเมียมีเมียเพิ่ม
กูแล้วล่ะกูแล้วล่ะ กูก็เคยขอ ก็กลางกระหน่ำบิน
เว้ยเฮีย ไปเที่ยวร้านหนุ่งหนิงร้านผู้หญิงแต่เงินเดือนยังไม่ออก
โอ้โหโอ้โห
ไอ้นี่คดีเยอะว่ะ
แล้วคนที่ไปไปกับผมด้วย ว่าเลยสาวตะวันแดงมารับตอนตี 3
ไปที่
ไม่รู้คนนี้ใครแล้วเนี่ย
จำไม่ได้นะเหตุการณ์มันเป็นยังไงวะ ใช่เปล่าเขามา หาตอนตี 3หรือเปล่า
ตัวนี้หัวมันจะลอกกูอยู่
หมอนวดยา
หมอนวดยา
ดีนะมันก็รู้เรื่องอ่ะ กูจำไม่ค่อยได้แล้วว่ะ นกกระยาง เป็นหัวมึง
ตรงตัวมาก จอดรถหน้าหอตื่นเช้ามารถอยู่กลางถนน
หมารอบกัด จะให้กูรู้แล้ว
พาผู้หญิงย่องเข้าบ้านตอนดึก
เฮ้ยเอาแก้ว เด็กชายตั้มเอาแก้ว
นานแล้วอ่ะ
มาแล้วแก้ว
นานแล้วเหมือนกัน
เหี้ยคำเดิมเลยแบบ
ลืมแล้วเนี่ยเข็นรถหกล้อเที่ยวผู้หญิงรับปาง
ไอ้โบ๊ทไม่เอาไปเลยโบ๊ทบ่อยเลย
ไปด้วยกันเหรอ
มาโยนคู่ไหม อาบน้ำที่บอล
กูอ่านตลอดแหละ เจ้าหญิงสามคนพร้อมกัน
อุ้ยใครวะไอ้เฮียมีเหรอวะ
โอ้โทรศัพท์ล้างไว้ทางครับผม
ได้เหมือนกันบางไหนก็ได้เหมือนกัน
เรื่องมันเองเลย
เอ้ยเรื่องใครวะเพื่อน
โอเค
ได้เฟรม10 วิ
วันนี้เรียกชื่อเลย
โดนบอกลาบนรถ
ต้องบอกรับรถ
ใครวะ รถของเราบนรถ
โอ้โหเหี้ยไม่ใช่เอ็กไลสัตว์
ใช่
เอ็กเหรออ๋อโอนเงินให้ผู้หญิงเกือบ40,000ว้าว โอ้โห
ขอบคุณดุ้มสปอร์ตด้วย
เควินรวยหรือโง่
โหโหแล้วเรื่อง ใหม่ขับรถผ่านหน้าแฟนเก่า
เหมือนของกูวะ เอ็กนี่แหละ
ไอ้เอ็กอีกแล้ว
ของใครนะ
เอ็ก
อ๋อ เอฟจบเอฟ
นั่งสมาธิเหรอฮะ นั่งสมาธิเหรอเราอะ
นั่งนะเพื่อนนั่ง
พาไปแล้วหลับแล้วจำอะไรไม่ได้ สงบมาก
สงบจ้า
ฟิโลเขาทอง
เฮ้ย ยัดเลยเนี่ย
กูละฝากประตูซอหญิง
ไปไหนแล้ว
มันออกไม่ได้ เหี้ยไหน คุณครูพละ
ไหน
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 เรียกแทงคืนทันควันเลยด้วยเหรอ
แดงมาแดงเก่า
รักมีเพื่อนรักมีเพื่อน
เพื่อนคุณครูพละ
เพื่อนพละ
กันดีกว่า
พวกกันเหรอมั้ง
แนวแจม
รักไหม
เฮ้ยรักพี่ไหมคืออะไรวะ รักพี่ไหมคืออะไรวะ
รัก พี่ไหม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปโมราเรียกชื่อ ใครที่ชอบแบบคลิปสไตล์แบบเนี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อกี้ที่เราเล่นกันนะมันเป็นคอนเทนต์อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเนาะเรื่องจริงมันมีนิดเดียวนิดเดียวจริง
น้อย 10%
10% นี่คือเรื่องจริง
เรื่องแต่ง 10%
ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเจริญบอลด้วยนะครับ แล้วก็เสื้อยืด
จะยืด
นี่
เนี่ยตาทหารจะยืดตา
ไม่ใช่เสื้อยืดเจริญบอลนะสวยๆถ้าใครอยากได้ก็ไปกดที่ในเพจเจริญบอลฝากติดตาม Facebook YouTube TikTok ของเจริญบอลด้วย แล้วก็เจริญบอลเรามีสติกเกอร์ไลน์แล้ว ไปโหลดกันได้ไปโหลดได้ที่ไหนพี่เอ็ม
ไปโหลดได้ที่ตลาดบอลโหลดได้ที่ LINE Market
ทุกสาขา
search
LINE Market โหลดใน LINE Market
search คำว่าเจริญบอลเลยครับผม
ขึ้นเลย
นะราคาเท่าไหร่
35 บาท ก็จะเจอหน้าพวกเราอยู่นั้นหน้าทะเลนทะเลน
ส่วนเสื้อราคาเท่าไหร่ครับ
ส่วนเสื้อราคา 250 บาท สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนไปเคลียร์กับแฟนตัวเองก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
แล้วไม่ฝากอะไรแบบวันเด็กเหรอ
เพื่อนผมโสด โดนหักอกตั้งแต่ต้นปี ฝาก ดามใจเพื่อนผมด้วยครับ
เพื่อนทำงานที่ไหน
เทศบาลนครสวรรค์ครับ
แล้วเขาเป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้เขา
เมาหัวลาน้ำ
เขาเพ้อเจ้อแล้วเขาก็น่ารำคาญมากเลยครับ
ขอคำคมหนึ่งอันครับให้เพื่อน
ให้เพื่อนเหรอครับ
เพราะรัก
พอรักมันทำร้าย เอ็กจึงย้ายไปทำรถ
เพราะรักมันรันทด เอ็กจึง
ทำรถประชดรัก
ฝากไว้ด้วยครับแต้ว